ตอนนี้แดดร่มลมตก ห้าโมงเย็นแล้ว ห้าโมงเย็นกว่าๆแล้ว แต่ว่าวันนี้หยุด ก็เลย มาสวนตอน เย็นๆได้ ให้ชมสตรอเบอรี่ว่า จะได้กินไหม จะได้กินไหมครับท่านผู้ชม นี่ ดอกแบบนี้ ดอกแบบนี้ อันนี้ท่าทางจะไม่ได้กินนะ เพราะว่าเนี่ย ดำอ่ะ ถ้าจะได้กินมันจะเป็น เดี๋ยวให้ดู เนี่ย แบบนี้ อันนี้คือไม่ได้กิน อันนี้รู้สึกจะบานไปก่อนหน้านี้ตอนช่วงที่ยังหนาวๆอยู่ แล้วก็ ต้องถามไอ้ตัวดำๆนี่ด้วยเนี่ย ว่ามันจะให้กินไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม โอ้โห มาอย่างเพียบเลยครับ เนี่ย เขาเรียกอะไรบ้านเราอะ เพลี้ยดำเหรอ อืม แต่ก็ไม่ทำอะไรนะ เจอก็ขยี้บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ฉีด ฉีดกาแฟ ฉีดนม นมเจือจางอะนะ น้ำส้มเจือจางใส่บ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ แต่ว่าไอ้ ไอ้เพลี้ยดำเนี่ย ไอ้ตัวดำๆเนี่ย มันจะเป็นอาหารของ น้องเต่าทอง เต่าทองตัวน่ารัก ซึ่งตอนนี้เต่าทองไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รู้สึกตัวนี้ก็จะกิน เนี่ย ตัวนี้ก็จะกินเหมือนกัน ก็เป็นอาหารของไอ้เจ้าพวกนี้ไป เต่าทองไม่เยอะก็เลยมีไอ้เพลี้ยดำนี่เยอะมาก คือเต่าทอง เขาก็ เออ มัน มันยังไม่อุ่นใช่ไหม เขาก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ย บานกัน ที่เห็นเห็นนี่ก็คือกระเทียม แล้วก็มีสตรอเบอรี่ของเราหลบอยู่ข้างใน ว่าจะกลับบ้านแล้วเนี่ย เตรียมกลับบ้านแต่ว่า ขอชม น้องสตรอเบอรี่ของเราหน่อยเนี่ยเห็นไหมติดลูกแล้วเนี่ย อีกสัก กี่ วันล่ะ ถึงจะได้กินล่ะ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห สุดยอดมากเลยครับ เนี่ย ถ่ายแบบฟืบฟืบอีกแล้ว เนี่ย ให้ดู กระเทียมของเราก็แบบ โอ้โห แล้วจะกินยังไงแล้วเนี่ยเลยแหละ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห ให้ดูต้นกระเทียมครับ ท่ามกลางกระเทียม ก็มีสตรอเบอรี่แอบอยู่ นี่เห็นไหม เนี่ย แอบอยู่จริงๆนะ ไม่ได้โกหกเนี่ย นี่ ต้นนี้แบบ อื้อหือ ติดลูก ถ้าทางลูกโตด้วยนะเนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ย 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 ดีจังเลยลูก โอ้ย น่ารักจังเลย ติดทุกดอก อืม น่ารัก เป็นเด็กดีเด็กดี เนี่ยเห็นไหม โอ้โห ติดทุกดอก เฮ้ย ส่วน โอ้โห อันนี้ก็อย่าให้เศษเลยครับ ติดทุกใบ มาอย่างเพียบเลย ขอขยี้หน่อยเถอะ พรุ่งนี้ก็มาสวนไม่ได้ด้วย พรุ่งนี้จะต้องโดนไอ้ดำเนี่ย ลงอย่างหนักแน่ๆเลย เพราะว่าพรุ่งนี้ก็อากาศอุ่น ไอ้ดำเนี่ยมันไม่ชอบอากาศอุ่น เอ้ยไม่ไม่ใช่ มันชอบอากาศอุ่น ถึงร้อน พอช่วงหน้าร้อนนี่ไอ้ดำนี่แบบมาแบบ อืม ไม่ปราณีใครเลยแหละ เนี่ยถ้าต้นอย่างนี้นะ เนี่ย คือมันเป็น เป็นฉี่ของไอ้ดำ เนี่ยจะต้อง เพียบ แต่ว่าคือเมื่อหลายวันก่อนนะเราจัดการไป ประมาณหนึ่งแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูอีกต้นหนึ่งแล้วกลับบ้านละ เฮ้ย เวน โดนไอ้ดำลุม ลูกแม่ เนี่ยเห็นไหม ขนาดโดนไอ้ดำลุมยังแบบติดลูกกันแบบ อือหือ เดี๋ยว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  ยังไงดีละเนี่ย รอไหวไหมเนี่ย หรือว่าจะเอามาฉีดให้วันนี้ รอหน่อยนะ อดทนหน่อยนะ ท่าทางลูกจะโตด้วยนะเนี่ย เป็นพันธุ์แบบลูกแบนๆนะเนี่ย ต้นเนี้ย เพราะว่าดูที่เขาแบบออกมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ว่าจะดูต้นเดียว พาดูต่อเลย เฮ้ย เอากลับบ้านจริงๆละ เนี่ย สตรอเบอรี่หมดเลย กลับจริงๆละ กลับจริงๆละ กลับเลี้ยว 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 หกโมงจะครึ่งแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ห้าโมงจะครึ่งละ นี่ก็คือ สภาพสวน ตอนเดือนเมษายนนะคะ ทุ่งกระเทียม ทุ่งหอมหัวใหญ่อยู่ตรงนู่น ทุ่งผักกวางตุ้งที่เก็บกินกันจนแบบไม่หวั่นไม่ไหว แล้วก็ปล่อยให้เขาออกดอก แล้วก็เก็บดอกทำพันธุ์ ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านดีกว่า สวัสดีกันด้วยทุ่งสตรอเบอรี่